สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องกัปตันกีต้าร์ Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนให้ลูกๆเนี่ยรู้จัก ประเพณีที่ดีงามของคนไทยนะครับ ก็คือการสรงน้ำพระและการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ประเพณีสงกรานต์เนี่ยไม่ได้มีแค่สาดน้ำเล่นอย่างสนุกสนานนะครับ แต่ยังมีการสรงน้ำพระและก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ คุณพ่อเป็นคนนำนะครับ สรงน้ำพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็น้องนะครับ น้องอยาก ส่งน้ำพระแล้ว ต่อไปก็ เป็นพี่กัปตัน พี่กัปตันส่งน้ำเสร็จเรียบร้อย คุณแม่อยากให้นำรูปของคุณยายเนี่ย มารดน้ำด้วยเนาะ คุณยายเลี้ยงน้องทั้งสองคนมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ คุณยายเพิ่งจะเสียชีวิตไปได้ไม่นาน สุดท้ายก็คุณแม่ ส่งน้ำพระ แล้วก็ประพรม รูปของแม่ใหญ่ หรือคุณยายนั่นเองเนาะ เด็กๆเรียกแม่ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขอขมานะครับ ตอนนี้แหละสำคัญจะสอนลูกๆให้รู้จักการขอขมานะครับ
ล้างเท้าล้างมือ
ก็ไปเอาน้ำเพิ่ม
พ่อกับแม่ สงกรานต์
การคืออะไร
เอา อ่ะพี่อาจารย์พาน้องมาล้างเท้าพ่อเร็ว
นั่งลงพนมมือก่อนนะพนมมือก่อน
อ่าน้องน้องนั่งด้วย
น้องนั่งลงพนมมือก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะ กายกรรมัง
กำมัง
วจีกัมมัง
มีกำมัง
มโนกัมมัง
มโนกำมัง
ที่ลูกทั้งสอง
มีลูกทั้งสอง
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ขอพ่อกับแม่
ขอพ่อกับแม่
อโหสิกรรมด้วยเถิด
อโหสิกรรมด้วยเถิด
สาธุ อาการ สามครั้ง สอง สาม รู้สึกมือ อ่าทีนี้ล้างมือล้างเท้าขึ้นมาถ่ายวิดีโอไว้หน่อย เดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวให้พี่ก่อนให้พี่ก่อนให้พี่ก่อนนะน้องคุณน้องที่หลังอ่า โอเคล้างเท้า
โอ้โห
ด้วยนะครับอ่าตามแม่
เอา
อ่าแม่พ่อถ่ายอ้าว ให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน
ทำดีๆนะคะ
เก่งมาก
เล่นเกมน้อยๆนะลูก
อ่า
อ้าวน้องมา
น้องนะน้องอ่านะน้องแม่ถ่ายของพ่อก่อน โอ้ล้างเท้าล้างเท้า อืม เดินชนน้อยๆหน่อยเดี๋ยว อ้าวแม่มั่งเอาแม่มั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออ่ะ ครับขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะลูก
เก่งมากเลยครับ
ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่จนนะลูกนะ เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะครับ อืมชายสุดที่รักของแม่ทั้งสองคน
โอเค รับพรรับพรรับพร
เอานั่งลง
ขอให้ลูกทั้งสองคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีนะครับเรียนหนังสือเก่งสาธุ
แม่ขอให้ลูกทั้งสองคน เป็นที่รักใคร่ของคนที่พบเห็นนะครับ ใครเห็น ใครก็เมตตา ใครเห็นใครก็เอ็นดูนะคะ เกิดจากกัลยาณมิตร
โอเค อ่า อืม เย้ล้างเท้า ด้วยนะครับอ่าตามแม่ อ่าให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน นี
เป็นเด็กดีนะค่ะ
เก่งมาก
เล่นเกมน้อยๆนะลูก
อ่ะ
อ้าวน้องมา
น้องตาน้องอ่ะตาน้อง แม่ถ่ายของพ่อก่อน โอ้ล้างเท้าล้างเท้า อืม เดินชนน้อยๆหน่อยสิเรา เอาแม่มา
ก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อน อ่ะ ครับ ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะลูก
เก่งมากเลยครับ
ไม่ป่วย ไม่เจ็บ ไม่จนนะลูกนะ เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน